มึงลาบอหน้าบูดเชีย
มีอะไรป่ะพี่
เหมยชวนไปทำพิธีต่ออ่ะกูก็เลยมาชวนมึง แต่อยากนอนต่อก็ได้นะไม่ว่ากัน
อืมเดี๋ยวไปด้วย รอแป๊บ
มึงเป็นไร งอนอะไรปะเนี่ยหน้ามึงอย่างกระตูด อย่าบอกนะว่าห่วงกูอะ มึงนี่นะทำให้กูนึกถึงตอนนี้เหมยจะมีแฟนคนแรกเลย แล้วมึงก็ห่วงมันยกใหญ่ ทำไม ตอนนี้ถึงคิวกูแล้วเหรอ
ผมไม่อยากให้พี่ยุ่งเขาอีกอะ
อืม แบบนี้นี่เอง ทำตัวน่ารักนะมึงเนี่ย อี หมอก